การอยู่คนเดียวสำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เคยคิดไหมว่าเพราะอะไร เมื่อเราพูดถึงความเหงา บางทีจิตใจเราจะรีบไปสู่ความคิดเชิงลบ เช่น กลัวการถูกทอดทิ้ง หรือลงเอยด้วยการโดนลืม การอยู่กับตัวเองอาจทำให้มีเวลาคิดถึงสิ่งที่ทำให้เราผิดหวัง หรือแม้แต่เรื่องที่เราไม่เคยอยากเผชิญหน้า นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการยืนยันตนเอง ที่คนส่วนมากต้องการจะรู้สึกว่าเรามีค่าและมีคนรักหรือสนใจเรา การอยู่เฉยๆกับตัวเองอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกนี้ลดลง เพราะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ที่สามารถยืนยันความมีค่าในตัวเราได้ แต่ลองคิดดูถ้าเราเปลี่ยนความคิด การอยู่คนเดียวอาจจะกลายเป็นโอกาสให้เราได้รู้จักตนเองมากขึ้น ช่วยเติมเต็มความว่างเปล่าในใจด้วยการทำกิจกรรมที่เราชอบ หรือแค่ได้มีเวลาทบทวนชีวิตแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่าลืมว่าบางครั้งการอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราต้องเหงาเสมอไป แต่เป็นโอกาสให้เราได้ค้นพบในสิ่งที่เราหลงไหล และรอคอยที่จะเติบโตกับมัน คุณคิดว่าการอยู่คนเดียวทำให้คุณรู้สึกยังไง แชร์ความคิดกันได้ในคอมเมนต์เลย โอเค